โฮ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  สวัสดีครับอยู่กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซันตาคลอสทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ผมอยู่ช่วงเวลาของ bonus time อีกแล้วนะครับ bonus time คืออะไรผมจะบอกให้ฟังนะเออบอกชัดๆเลยวันนี้ bonus time เป็นกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์ของเกมที่กำลังแตกได้แตกดีนะวันหนึ่งมี สามถึงสี่ เวลาด้วยกันนะเราก็ตามได้มันเลยสำหรับคนที่นอนเช้านอนดึกมากๆก็ตามโบนัสรอบกลางคืนได้นะผมถ้าไม่มีอะไรทำก็ตามโบนัสได้นะเพราะโบนัสจะมีแจ้งถึงรอบดึกเลยรอบสุดท้ายนะผมก็ลองมาตามกันได้นะเป็นกลุ่มพูดคุยได้ด้วยนะครับผมใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์นะที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผมย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้แล้วตัวกลุ่มผมว่านะอย่างที่ขึ้นไว้นะผมอย่างที่ขึ้นไว้ให้เลยนะเออก็ประมาณนั้นนะผมก็วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองเวหนึ่งนั่นเองนะทุกคนเออก็เป็นเกมที่ ผมชอบแหละเออชอบแล้วก็ เอฟ ซี ก็ชอบด้วยนะผม เอฟ ซี ก็ชอบ ไม่ใช่ว่าผมชอบแค่คนเดียวเออจะไปยังไงไปเล่นกันเลยทุนน้อยมากวันนี้นะขอบอกไว้ก่อนทุนน้อยมากเริ่มเลย นี่ทุนเป็นยังไง ทุนวันนี้มันน้อยเกินไปไหมอะ ฮะ ทุนยี่สิบแปดบาท มันจะแตกไหมเนี่ยเออ bet หนึ่งอะแหละไอ้น้อง bet หนึ่งไปก่อนทุกคนอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะอย่ารีบร้อนกระแทก bet นะผมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะเล่นผิดวิธีเรียบร้อยนะครับผมนะ เล่นอะไรดูเงินทุนด้วยนะผมเล่นอะไรควรดูเงินทุนด้วยนะแต่คือตอนนี้มึงไม่เข้าให้กูเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอออีห่าลาก มาโอ้โหมารอบเดียวเย้ยให้มายี่สิบสตางค์กูจะบ้าตาย โอ้โห โอ้โหมากูลองเล่นเปิดเปิดแม่งเลยกูหมั่นไส้ละ หมั่นไส้ละหมั่นไส้ละนะกูหมั่นไส้มึงละ อือหือ อือหือ เออไอ้ห่าลากสวยคอระแหล่ยาวๆพอเลยลูกเอ้ยคอระแหล่ยาวๆอ่ะเย็ดเก้ เออมันต้องอย่างนี้ปะ ใช่ปะ ยี่สิบสามบาทเออมันต้องอย่างนี้ปะ ย่า ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าไม่อะไรให้เลย อย่างนั้นไม่ไหวนะ <coughs> สวยขอไหลๆยาวๆอ่ะเอออย่างนั้นไปยาวๆนะ ใครยังไม่ชมคลิปแล้วย้อนกลับไปชมได้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไว้ต่อไปด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ลองขอเข้ามาได้ถ้ามีจะเล่นได้อย่างแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วงนะโอเคแปดสิบแปดบาทสวยมาเพิ่ม bet เลย <coughs> เพิ่ม bet เลย bet สามเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตไป bet สามนะเออไม่ไหวแล้ว นะมันคันไม้คันมือไงไม่รู้แล้วห้าขีดช่องหนึ่งจะมาให้หรือเปล่าก็มาอยู่สวยงามยังไงไว้สามตัวดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทยังไงต่อโอ้โห บทจะมาดีก็มาดีเลยนะบทจะมาดีก็มาดีนะครับผม โอเคสามร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ มาดิ ขอหนักๆอ่ะแค่นั้นแหละกูไม่ต้องการอะไรมากขอมึงหนักๆแค่นั้นแหละ อืมสวย สวยงามลูกสวย ยาวๆขอแบบไหลยาวๆตัวแพงๆออกพอนะไม่ขออะไรมากมายขอแค่เนี้ยขอแบบไหลยาวๆตัวแพงๆออกแค่นั้นนะ ต้องการแค่นี้แหละไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะครับผม ต้องการแค่นี้ไหลยาวๆตัวแพงๆออกแค่นั้นพอนะแค่นั้นเป็นอันว่าจบนะครับผมแค่นั้นเป็นอันว่าจบโอเคได้อยู่สามร้อย มา auto สักสามสิบดีกว่านะเปิดเปิดรังด้วย auto สามสิบไปก่อนเลยหนึ่งสองสามเริ่มเลยอ่า <coughs> สวยโอ้โหไม่ไหลเลยวะ ขอแบบไหลๆยาวๆอ่ะแค่นั้นแหละไม่ได้ขออะไรมาก เออ <coughs> สวย ขออนุญาตไอนะครับผม <coughs> เป็นโควิดปะวะ ผมยังไม่เคยเป็นโควิดเลยนะเชื่อปะ ผมไม่เคยเป็นโควิดเลยแต่ผมเคยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะแต่ผมไม่ติดดีแล้วมันก็คือเป็นโชคดีอ่ะทุกคนแต่คือผมฉีดวัคซีนครบแล้วนะผมฉีดกำลังจะไปเข็มสี่แล้วตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว นะกลัวกลัวตายดิกลัวฉีดไปแล้วตายเออ ตายไปทำไงอ่ะ เอฟ ซี จะอยู่ยังไง ใช่ปะ ใช่ไหมคอมเมนต์ตอบใช่ไหมคอมเมนต์ตอบหน่อย <laughs> อยากรู้ว่ามี เอฟ ซี ไหมโอ้ ไอ้เหี้ย มาดิครับผมเข้าไวมากไอ้เหี้ย วันนี้มาดีนะ เออ มาดีนะไม่ใช่มารีเออมาดี ขอไหลๆยาวๆสวยงามลูกมายาวๆลูกยาวไปลูกเอ้ย นี่ไงสวย อือหือ ไม่ก็ได้ ไม่เปล่า สวยงามยังไงต่อสวยงามยังไงต่อแหลยาจีนแดงดอกนี่บับเขาไว้สามสิบสี่บาทยังไงต่อละบับต่อเขาให้ยี่สิบเจ็ดบาทตามด้วยอะไรต่อไม่มาแล้ว นะไม่มาแล้วเสียดายมาก เก้าสิบหกบาทก็ได้อยู่ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะไม่ได้น่าเกลียดอะไร ไปรุยต่อ มาอีกเป้าแค่นั้นแหละมาอีกเป้าแค่นั้นแหละ ถามเนี่ย สวยงามแล้ววายสามตัวดอกนี้โจ๊ะเข้าไปโบ๊ะ <coughs> ยังไงไปยังไงต่อสองก้มโบ๊ะบ้าตามด้วยอะไรต่อโบ๊ะ นึกว่าจะโบ๊ะบาต่ออ่ะคือมันไหลอ่ะมันไหลคือหน้าแบบว่าหน้าได้เยอะหลายร้อยนะไอ้เหี้ยได้แปดสิบบาท กูอยากจะร้องไห้ไม่มีต่อแล้วสวยงามได้อยู่ยังไงต่อมองไม่เห็นมองไม่ทันทำไงดีขอโทษ มาจัดมาโอ้ยเหี้ย โอเคได้อยู่สองร้อยยี่สิบห้าบาท มา ลุยกันต่อนะครับผม <coughs> ลุยกันต่อ อย่างที่บอกนะครับผมใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผมย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้แล้วเออ เออ มา bet สี่ก่อน ไม่ยังไม่อยากขึ้นไปสูงมากอะทุกคนผมกลัว มันโกนหมดจริงนะ ใครไม่กลัวหมดมั่งจริงปะ สวยงาม ยังไง ไหลไหม โอเคสองร้อยได้อยู่ อืม มาอีกดิมา มามา สวยงามกินเขียวสวยงามยังไงต่อโอ้โหใช้ได้ ใช้ได้เอาเรื่องว่ะ โอเคแปดสิบแปดบาทได้อยู่ เออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ย เออเออ สวยงาม ตามทองเรื่องยังไงต่อโอ้โห คือมึงไหลอะไหลหน้าถึงร้อยมากอะคอมโบอะแต่แม่งไม่ถึงอะงง งงในงงอะ จีนแดงสวยงามยังไงต่อโบ๊ะบะ <coughs> นึกว่าจะโบ๊ะบะแต่แม่งไม่ค่อยโบ๊ะบะเลยจริงมันไม่ค่อยโบ๊ะบะสักเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขยับ bet เพิ่มทีละหนึ่งแล้วกันทุกคนขยับ bet เพิ่มทีละหนึ่ง ใครอยากให้เล่น bet ที่แบบสูงๆอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะผมถ้า ถ้าผมเล่นได้กำไรเยอะนะ เออผมจะจัด bet สูงให้โอ้แล้วเกือบเข้า free game คือ combo อีกนิดนึงเข้า free game แล้วอะแต่แม่งไม่เข้าไอ้เหี้ย โอเค ดูดิโอ้โหกูจะร้องไห้ มา bet ห้าสามสิบ auto บรบระโบ เอออุ้ย โอ้ย โอ้ย เย่ โอ้ อ้าว ใส่ได้โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทมามาดีอยู่ ไป โบบะโบบะโบบะยังไงยังไง อือต่อแล้ววายติดจีนแดงสวยงามสองร้อยสี่สิบหกสวยงามไปอีกร้อยสิบสองบาทยางไงยี่สิบห้าบาทยางไงต่อโอ้โหไม่มาแล้ว นะไม่มาแล้วไหลจริงๆแล้วต้องไหลอย่างนี้นะเอาจริงๆแล้วถ้าไหลคือต้องไหลประมาณนี้แหละโอเคสามร้อยแปดสิบหกบาทได้อยู่ มารุยต่อ โบบะสวยยังไงต่อโบะ บะไปดิบะโบะไปดิยังไงเออไปดิโบะเพียบะ คือวายสามตัวผมโคตรเสียดายเลยถ้ามันออกแถวกลางเนี้ยนี่ขนาดอยู่แถวกลางนะยังไม่มีตัวจ่ายอ่ะคิดดูดิวายสามตัว เสียดายตรงนี้แหละประเด็นอ่ะมันเสียดายตรงนี้แหละ มันไม่ใช่เจ็บตรงนี้หรอกครับ แต่มันเจ็บตรงนี้ตรงไหน ฮะ ไป bet หก auto สามสิบไปจัดไป ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะหนึ่งสองสามไปเอ้ากดไว้ติดหนึ่งสองสามไป สวยสองกลมจีนแดงอย่างนั้นยาวๆไหลๆลูกตามด้วยสวยงามยังไงต่อลูกโอ้โหและขาดห้าขีดช่องแรกไป ขาดห้าขีดช่องแรกไป มันน่าเสียดายนะมันน่าเสียดายมากๆ ห้าขีดมันหายไปไหนสวยโบ๊ะ มันจะมีนะคนมันจะมีจังหวะมีช่วงของมันนะมันจะมีช่วงที่จ่ายหนักจ่ายน้อยอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงของมัน <coughs> ลองสังเกตกันดีๆโอเคสามร้อยได้อยู่ ไป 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 สวย ยังไง โบ๊ะ บะ โบ๊ะ จีนแดงสวย อื้อหือ เสียดายอ่ะ <coughs> คือแบบมันล่าไหน มัน มัน มันน่าไหลต่อนะ ตะกี้นั่นล่า ล่าไหนเฉยเลย มันน่าไหลต่อมาก เอาจริงแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองกดมือมั่งดีกว่า กดมือเบ็ดเจ็ด เบ็ดแปด auto ป่ะ สลับไป อืม โอเคมา เดี๋ยวเราจะกด auto เอ้ย เราจะ เราจะกดมือแหละ แต่กดมือ bet เจ็ดแล้วกันนะ กดมือ bet เจ็ดแล้วกัน แบบกดเองสดๆเลย หนึ่ง สอง สาม โบ๊ะ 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 ดอกนี้แหละ โบ๊ะ ดอกนี้แหละ โบ๊ะ สวยงามยังไงต่อ โบ๊ะ บะตามท้องเรื่อง ยังไงต่อ จีนเขียวสวยงาม ยังไง โอ้โห เอ้ย เสียดายนะ แม่งน่าไหลต่อมากอะ เออ เอาจริงแม่งน่าไหลต่อนะ แต่แบบแม่งไม่ค่อยไหลประเด็นอะ สวย สี่เหลี่ยมอย่างนั้นแหละ วายตีหนึ่งตัวภาษาจีนไปเลย สวยงาม สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ยังไงต่อกับ สิบสี่ บาท ตามด้วยอะไรต่อ มีต่อไหม ไม่มีแล้ว โอ้โหเชี่ย สี่ร้อยดอกเนี้ย เชี่ยอย่างเยอะอะ จริงแม่งเยอะนะเนี่ย สี่ร้อยอะ สวย อือหือ มาดิ สวยงาม ยังไงต่อ โบ๊ะ อื้อหือ สวย ขอยาวไหลสวยๆหน่อย ขอยาวไหลสวยๆอะ ไม่ได้ขออะไรมาก แค่นั้นเนี่ย แค่นั้นเนี่ย ขอยาวสวยๆอะ ขอยาวสวยๆไหลๆยาวๆสวยๆอะ แบบโบบาโบบาได้ไหม มันไม่ค่อยโบบาแล้วอะ เอาจริงๆนะ ไม่ไม่ค่อยโบบาเลยอะ ไม่เหมือนแรกๆเลยอะ แรกๆคือแบบโบบาโบบาโบบาอย่างเดียวเลย อืม มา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  เป็นแปดเลย สวย จีนแดงอ่อยเฮียทีนี้ไหล และไหลสวยด้วย แล้วไหลสวยด้วย กูกะจะเพิ่มเบ็ดคือมึงไหลดี คืออะไร คืออะไรก่อน เบ็ดแปดเนี่ย มา ไป เออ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  โบบะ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 ไม่โบบะเลยว่ะไอ้เหี้ย สวยงามแล้วจีนเขียวตกมาช่องสามโอ้โหเสียดายว่ะ มาหนักๆหน่อยก็ได้เหี้ยเอาจริงแล้วอ่ะ มึงกลัวอะไรอ่ะ สวย ไม่ยาวไม่ไหลแล้วอะตอนเนี้ย กูงง โอ้โห กูเชื่อละไอ้เหี้ย อือหือ สวย มาอย่างนั้นยาวๆไหลลูกสวยโอ้โหไอ้เหี้ยคือมันไหลไม่สุดอะเอาจริงนะมันไหลไม่ค่อยสุดอะ คือไหลไม่สุดเลยจริงๆกูจะร้องไห้ว่ะ ดูดิ คือมันไปไม่ค่อยสุดอะทุกคนมันแบบว่ามันอั้นๆอะไม่รู้มันอั้นอะไรอะอั้นขี้เหรอ อือ เงินก็ไม่เพิ่มไม่ลดเท่าไหร่เลย คือตัวเงินมันประมาณเนี้ยมันคงที่เท่านี้มัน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 ต้องทำยังไงอะ คือมันเป็นอะไรอะ สวยมาตัวแพงอะไรไหลยาวๆหน่อยลูกเอ้ยจีนแดงสวยงามอย่างนั้นไปยาวๆไหลสวยงามโอ้โหใช้ได้ เย็ดเคกว่ามึงจะมาดอกโหดๆกูรอนานมาก มาออโต้สามสิบเลยอย่าไปพูดเยอะนะอย่าไปพูดเยอะเออเอางี้ดีกว่าอย่าไปพูดเยอะ โธ่เฮีย สี่ตัว เชี่ยนานๆมาทีอะสี่ตัวจะบอกให้ จ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละจะจ่ายหรือเปล่า ถ้าจ่ายก็คือดีอะถ้าไม่จ่ายก็คือทำใจ ทำใจรอแล้วถ้าไม่จ่ายอะ ไม่รู้ว่าจ่ายหรือเปล่าอะประเด็นอะ อือหือ เหลือเก้าหมุนยังได้ไม่ถึงร้อยเลยเย็ดเข้ จีนแดงมาสวย ยาวๆสามร้อยสี่สิบสองบาทตามด้วยอะไรต่อสวยงามสามสิบสองบาทยังไงต่อโบบาไปดิ โบบาไปดิ สวยสามร้อยแปดสิบแปดบาทแปดสิบสตางค์สวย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  ขอแบบหนักๆหน่วงๆหน่อยได้ไหมอะ ฮะ ฮะ โอ้โห เกินไปนะแบบเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูเชื่อละกูเชื่อมึงแล้ว สวยงามยังไงต่อห้ากลมสวยงามตามด้วยอะไรต่อโบบะอย่างนั้นแหละโบบะลูกยาวๆยาวๆหลายๆลูกสวย ไปยาวๆเสียดาย โคตรน่าไหลต่อเลยอุตส่าห์อยู่คูณสิบแล้วอะจะถึงพันหรือเปล่าอีกเปิดหนึ่งมาลุ้น โอ้โหไม่ถึงพันไอ้เหี้ย เก้าร้อยสิบหกบาทสิบเก้าสตางค์ คือจะจะพันก็ไม่พันอะเล่นตัวจัดอะ สวย อืมอืม มา สวยงามไปต่อยาวไม่ยาวเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย จีนแดงสวย มาภาษาจีนต่อเลยงามๆยังไงต่อละวายติดโอ้โหวายติดโคตรน่ามีต่อแต่แม่งไม่มีอ่ะ คือโคตรน่าไหลอ่ะจริงโคตรน่าไหลแต่แม่งไม่ไหล นี่ก็งงเหมือนกัน โอ้โหโอ้โห อือหือ อือหือมาสวยงามยาวๆไหลโอ้โหเฮ้ยเกือบยาวเกือบไหลแต่แม่งไม่ไหลไม่ยาวเลยอ่ะเอาจริงนะ มามา มาจบที่เบสสิบออโต้สามสิบนี้จะลงเอยที่เท่าไหร่ไม่รู้จะไปยังไงไปลุ้นกันเลยนี่ อือ อืออือ อือ อือบ้านหนอง บ้านหนองคิโมจิ มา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 หน่อยมาหน่อยไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่พูดละ หมดคำจะพูดแล้วตอนเนี้ย สวย จีนแดง ยังไง ไปต่อ ยังมีอ่ะ คือแม่งไหลดอกนี้คือแบบโคตรแบบว่าแบบว่าสี่ห้าสี่ห้าหกร้อยอะ แต่คือแม่งได้มาสองร้อยอะคือมึงไหลแบบเวอร์มากอะมึงไหลเวอร์เกินอะเอาจริงเวอร์เกินอะ อีกสักดอกก็ได้ไอ้เหี้ยสวยงามขอไหลๆยาวๆโอ้โหแค่เก้าบาท สวยไหลไหมโอ้โหไม่ไหลเย้ย อือหืออือหือสวยเนี่ยดอกนี้ไหลแน่นอนโบ๊ะบะตามด้วยอะไรโพะพะแล้วยังไงต่อเพโพะแล้วยังไงโฮเฮแล้วยังไงฮิฮิ โอเคสามร้อยได้อยู่ได้อยู่พอเกิดอยู่ นี่ไงโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เนี่ยผมวันนี้นะก็ตามกลุ่มมาประมาณนี้นะก็ถอนดีกว่านะผมสำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์นะที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะแล้วก็ตัวอย่างที่ดูตอนขึ้นต้นคลิปนะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยครับผมย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไว้แล้วใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมขอบคุณ หนึ่งพันสองร้อย sub ได้ผมขอบคุณมากๆนะผมก็ ไวมากเออรักนะจุ๊บจุ๊บ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ซันตาคลอสคนนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม